แล้วเจ้าของข้าวอยู่ไหน โอเคสวัสดีค่ะ
อ่ามาดูบอกได้เลย
เดี๋ยวมีใครมีตัวตัวใหญ่ตายเจ็ด
มี นี่
ของกลางหมู
อีมี
มีนะมี
มีมีดูได้ อันนี้คือสิ่งที่ดีนะเพราะของจอยอะตรวจสอบได้ จอยไม่ได้ทำงานเองเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีมากที่เรารักษาผลประโยชน์ของเรา บางคนนะมาไม่ไม่มาดูนะสิ่งเหล่านี้พอมันผิดปุ๊บเราต้องถามได้เพราะมันคือสิทธิของเรา
ตอนตอนถ้าขึ้นรถนะแต่ตอนช่างนะชาวนาวิ่งมาดูป้ายไอ้นี่นะเลขนะโอ้โหหนูอยากจะให้วิ่งมาทุกคนเลย
มันสบายใจทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวเรารอดูเวลา
ใช่
สิบสี่สี่เจ็ด ตรงนี้นะคะ สิบสี่สี่เจ็ด ทะเบียนรถเราเนาะ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด เวลาตรงกับที่ อันนั้นเลยนะคะ สิบสี่สี่เจ็ด อ่ะเราพ่วงลงแล้วนะ ไม่มีนะ เลขสิบเจ็ดเห็นไหม มีแค่สิบหกเห็นไหมคะ
หกเก้าสาม
เห็นปะสิบหกเก้าสามศูนย์นะคะ ไม่มีรันไปถึงสิบเจ็ดเดี๋ยวรอดูจนกว่ารถจะลงจากกิโลว่ามีสิบเจ็ดไหม ไม่มีสิบเจ็ดนะคะ
เก้าสิบสิบเอ็ด
โอเคไหมคะ
ห้าวัน
เนาะ โอเค สบายใจนะ
จ้า
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวคนรถที่ไหนเนี่ย
ฮะ
เขาเรื่อง
เขาดาวเรือง นี่หนูจะบอกว่าคนรถแบบนี้นะคะ ใส่ใจลูกค้าสุดๆนะคะ บอกเลยว่าเนี่ยเราอาชีพรับจ้างเนาะต้องดูแลผลประโยชน์ให้กับลูกค้า แล้วคุณลุงก็คือเยี่ยมมากหนูขอบคุณนะคะ หนูขออนุญาตลง TikTok นะ ให้แบบเป็น case study ให้คนอื่นนะคะ
ไม่เอาข้าวมาขายหาทาจะดูแลราคาเสียงลมดำป๊าป๊าไม่เคยเตียงป๊าป๊าซื้อดีราคาแพงทุกตัวอย่าลืมคิดถึงหามั่งนะคะ
ลองนะเบรกจะหนึ่งร้อยแต่ราคาไม่น้อยนะคะ